สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาปลูกพริกโคตรดกนะครับ ดกมากๆนะครับ สูตรนี้ทำตามนะครับท่านผู้ชมถ้าใครอยากได้พริกลูกดกนะครับเรามีอุปกรณ์ไข่นะครับ2ลูกนะครับเราจะปลูก2หลุมนะครับถ้าเราปลูกหลายๆหลุมก็เตรียมไว้หลายๆลูกนะครับแล้วก็มีต้นกล้วยนะครับมีต้นกล้วยมีขี้เถ้านะครับมีแค่นี้เราก็เตรียม ต้นกล้าไว้นะครับเราก็ขุดหลุมเลยนะครับท่านผู้ชม ขุดหลุมใครมีหลุม ดินนะครับหรือกระถางก็ได้นะครับแต่วันนี้เราปลูกใส่ ดินนะครับ เราปลูกลงหลุมเลยนะครับนี่คือปุ๋ยหมักนะครับท่านผู้ชมครับปุ๋ยหมักเรา รองก้นหลุมก่อนเราหมักเรียบร้อยนะครับ เราก็ลงหลุมนะครับประมาณครึ่งถังนะครับหลุมละครึ่งถังนะครับปุ๋ยหมักนะครับ ไม่มีผลเสียต่อพืชนะครับเพราะว่าเราหมักเรียบร้อยท่านผู้ชมก็ตามด้วยไข่นะครับวางลงข้างเลย นะครับใครอยากได้ พริกลูกดกมากๆทำนะครับสูตรนี้นะครับ ต่อไปก็วางนะครับเห็นไหมครับต้นกล้วยนะครับวางตัวกล้วย แล้วก็ แทนจุลินทรีย์ หน่อกล้วยไปในตัวนะครับไข่ก็สามารถที่ให้ต้นพืชของเราสวยงามขึ้นอย่างมากแล้วก็ติดลูกติดผลนะครับแทนฮอร์โมนไข่ได้นะครับเวลาเราฝังลงดินเขาก็จะแตกโดย นานๆไปเขาก็แตกโดยปริยายเลยท่านผู้ชมนะครับเสร็จแล้วก็ ปลูกเลยนะครับเราก็วางลงกลางๆนะครับ แล้วก็กลบดินนะครับกลบดินลงไปดินละเอียดละเอียดนะครับกลบลงไปนะครับแค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับเรากลบลงไปกลบลงไปอย่ากดลงแรงมากนะครับนี่ครับปลูกลงไปแบบนี้เลย นะครับนั่นเห็นไหมครับ พอกลบได้ที่แล้วก็รดน้ำท่านผู้ชมครับ รดน้ำเลยนะครับถ้าเรามีต้นกล้าแบบเป็นถุงเล็กๆยิ่งดีนะครับท่านผู้ชมครับ ต้นกล้าถึงจะไม่มีการกระทบกระเทือนมากนะครับเห็นไหมครับดกมากไหมท่านผู้ชมถ้าทำสูตรนี้ท่านผู้ชมจะได้รับประทานพริกที่ดกอย่างมากท่านผู้ชม ต้นเดียวก็สามารถรับประทานได้ทั้งครัวเรือนเลยนะครับ และก็ปลอดสารพิษด้วยท่านผู้ชมครับเราก็รดด้วยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวต่างๆได้เลยนะครับ ตลอดทุก7วันได้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อย่างงามท่านผู้ชมท่านผู้ชมทำตามนะครับสูตรนี้เห็นผลแล้วท่านผู้ชม ถ้าใครอยากทำตามนะครับ เห็นผลแน่นอน ปลูกใส่กระถางได้ไหมนะครับ ก็ได้เหมือนกันท่านผู้ชมนะครับ แต่กระถางต้องใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้าเราจะปลูกสูตรนี้ท่านผู้ชมครับ ก็ต้องใส่กระถางใหญ่พอสมควรท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมา ปลูกนะครับ สูตรปลูกพริกลูกดก ต้นก้านแทบหักนะครับ ต้องสูตรนี้ท่านผู้ชมครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมนะครับ คลิปหน้าจะนำเสนอนะครับ สาระน่ารู้ดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับอีกนะครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมด้วยคลิปสาระนี้นะครับ สวัสดีครับ